นักแสดงสาวดังป่วยรับวันเกิดโอดงานพังร่างพังเกือบขั้นวิกฤตร่างก็พัง งานก็พัง สวยและเก่งมากสำหรับเจนิส เจณิตา พรหมผดุงชีพ นักแสดงสาวมากฝีมือที่โลดแล่นในวงการบันเทิงมานาน และมีผลงานโดดเด่นให้แฟนคลับติดตามจำนวนมาก นอกจากนี้เราสามารถติดตามความเคลื่อนไหวของเธอได้ จากอินสตาแกรมส่วนตัว แอท เจนิส ที่ล่าสุดพบว่าเธอโพสต์ภาพแอดมิดอยู่ที่โรงพยาบาล พร้อมข้อความระบุว่าขอบคุณทุกคนที่อวยพรวันเกิดนะคะ เรื่องมีอยู่ว่าเกิดมาฉันไม่เคยกินวิตามินบำรุงร่างกาย เลย เพิ่งรู้ว่ามันสำคัญมาก มันถึงเวลาแล้วจริง เพิ่งเคยอายุ ยี่สิบแปด อ่ะเนอะ หมอบอกว่าขาดแร่ธาตุในร่างกายเกือบขั้นวิกฤต และติดเชื้อไวรัสใดไม่ทราบได้ มีอาการแขนขาชาหนาวสั่นอาเจียน ประสาทสัมผัสไม่ดี ความรู้สึกช้าเหนื่อยเพลีย แล้วอายเราเป็นนสดมันต้องใช้ความรู้สึก ทำไงทีนี้งานก็พัง ร่างก็พัง ต้องหอบร่างไร้วิญญาณ ไร้ความรู้สึกมาตรวจหาสาเหตุ หมอบอกว่าเกิดจากพักผ่อนน้อยกินน้ำมากเกินไป กินน้ำเยอะจริงๆทำให้แร่ธาตุเจือจาง คิดมาตลอดว่า กินน้ำเยอะแล้วดี อ้าว ต้องคิดใหม่ให้กินน้ำวิตามินกินเบรอกกาแทน ถ้าจะกินเยอะขนาดนั้น ตามนั้นค่ะ ตรวจเลือดวันละสองรอบดูแร่ธาตุในเลือดว่าปกติดียังกันต่อไป เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าการนอนเป็นสิ่งสำคัญอะไรมากเกินไปก็ไม่ดี จอบอขอบคุณทุกความเป็นห่วงนะคะ จะรีบฟื้นคืนชีพกลับมาทวงความฝดไฟเหมือนเดิม กราบขอประทานโทษทางกอง แอท เชน สองห้าหกหนึ่ง และ แอท บุญนำ โปรดักชั่น เป็นอย่างสูงที่หนูสร้างความเดือดร้อน หนูจะรีบหายรีบกลับไปทำงานที่หนูรัก ให้อย่างเต็มที่และจะไม่ทำให้ผิดหวังค่ะ ท่ามกลางคนบันเทิงและแฟนคลับต่างส่งกำลังใจให้จำนวนมาก